โยโยโย นี่บัวเอง หนูหนูไม่ต้องตกใจนะไม่อยู่กันในเกม Rune Slayer ไอ้เหี้ยกูพูด Slayer ก็ไม่ได้ปะ Rune Delayer ไอ้เหี้ยแม่ง delay แล้ว delay อีก แม่งพี่ก็แบบว่าจริงตอนแรกพี่จะเข้ามาแล้วแต่ว่าตอนนั้นลืมอัดแล้วพี่เผลอ สุ่มเผ่าไปแล้วสองครั้งว่าแม่งแจกที่สุ่มเผ่าสองอัน เออเอ๊ะ สองอันเลยพี่ ไอ้เหี้ยตั้งสองอันนะหนูหนูมึงคิดเอา <laughs> เหี้ยห้าเดือนนะแล้วก็ delay แล้ว delay อีก แม่งแจก เอ่อ ที่สุ่มสองอันแต่ว่าพี่สุ่มได้ ดูลาหาร ไม่อาจจะเพิ่ม rate ไม่อาจจะเพิ่ม rate ก็ได้ ซึ่งเหมือนเพิ่มโอ้ตั้งแต่พี่เลิกไปเนี่ยแม่งมีเผ่าอะไรไม่รู้อะพี่รู้ว่าแม่งมีแวมไพร์เพิ่มมาเซราฟิมพี่รู้จัก อินเฟอร์นิมกูว่าไม่รู้จัก เอ้ย นี่ไง ว่า วันแรก กด continue ได้ข่าวมันเพิ่มเอออันนี้มาด้วย เอ้ยนี่ไงคลาสซามูไร ถ้าเดินเพิ่มอันเดียวเองเหรอหนูหนู เย่แล้วอ่ะ ไม่เป็นไร Would you like to skip the tutorial เออกู skip กูไม่สนใจ เอ้ยมาแล้ววันแรกของควย Slayer แล้วทำไมกูหัวล้านเนี่ยกูใส่ทรงผมอยู่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมาแล้วอ่ะ อุ้ยดู ทักดาบชักดาบอะที่อะไรชักดาบ เนี่ยชักว่าวถ้าจอมมัน โอ้ย ไหนดูซิ วันแรก เออ ขี้ล้างเอาหัว จำอะไรไม่ได้แล้ว แม่งเพิ่มทุนด้ามาอัปเดตทุนด้า เอ็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ดูลื่นดีนะ ทำไมมันชักนาน <laughs> เอา เฮ้ยกูว่าจีบหัวคืนไม่ได้เฮ้ย แย่หรอ โอเค อีหนึ่งหนึ่งหนึ่งกูรับ quest ทั้งหมด ไม่มีหลอดอะไร ไม่รู้ด้วยนี่หลอด mana นี่หลอดอะไรค่าความเหนื่อยเมื่อก่อน แบบถ้าไม่ใช่สายเวทมันใช้แบบ stamina ส่วนหลอดด้านใต้หลอดอะไรกูร้อนเหรอ เอ้ยหัวร้อนยังเลยอ่ะหนูหนู พี่จำได้มี quest หนึ่งแม่งต้องแบบ เอาไข่อะไรเนี่ย ไข่สองฟองกูเครียดร้องดังกว่านี้หนูครางดังกว่านี้เฮ้ย แบบนั้นแหละพี่ชอบ เออได้ละเนี่ย quest เสร็จละ โหมีอารมณ์เลยได้ยินเสียงไก่ อย่าหรอวะ แล้วกูต้องไปส่งกับใครเนี่ย มันบอกหรือเปล่า ตอนนี้ต้องเก็บแอปเปิลก่อน เค quest เสร็จแล้วเจนเจนอยู่ไหนอ๋อนี่ไงได้มาแล้ว กดเรียน ได้สูตร craft ใหม่ เฮ้ยมีแต่ซามูไรทั้งนั้นแหละเนี่ย โอ้ อ๋อไม่ลืมไป วัว อืม ทุกคนเป็นซามูไรทั้งนั้น โอเคไม่ได้ quest กูกูให้ตี เทีย แมนเด็กคราง โอ้ โหไอ้เฮียแม่งมียิงน้ำเชื้อใส่กูด้วย แม่ง วางยานอนหลับกูแล้วแบบลักหลับกูไอ้เหี้ยแม่ง genius ว่ะ แมนเด็กวิตฐาน <laughs> ไม่กลัวสมองกูนี่แหละที่วิตฐาน อืมอืม เสร็จเรียบร้อยครับเซอร์ คุยกับไปแก่แล้วเดี๋ยวมันจะให้เออ โคมไฟฟรีเรามา คือ อ๋อ แต่ RuneSlayer ดูลื่นขึ้นนะเมื่อก่อนมันดูแบบแหลกๆแต่ตอนนี้มันดู smooth ขึ้นไงไม่รู้ ใช่ไม่เอารับ quest ตรงนี้ด้วยกูลืมไปเลยกูต้องมาเป็นแบบ เออ นักผจญภัย โดนรถชนอีกทีก็ตื่นมาในโลก RuneSlayer ซะแล้ว นี่ไง อืมกูสอบเป็นนักผจญภัยละ นี่แม่ง อ๋อ ต้องจอยก่อนกูถึงจะ เฮ้ยมันมี fairy ด้วย แมนเด็ก quest แมนเด็กไอ้เหี้ย แมนเด็กวะ เด็กสตีนกูไหมเนี่ย แม่กู พี่ทำเสร็จหมดละทุก job เหลือแต่ bro job ที่พี่ยังไม่ได้ทำ เอ้ย เสร็จละกูคิดว่ากูเหลืออะไรอยู่อันนี้พี่ไป รับ quest ที่นี่มาด้วย รับ quest แบบว่า train สัตว์ เอาของกินให้สัตว์ นะนี่เขา complete อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่ได้ quest อ๋อพี่ต้องไปตีแมนเดคิงแมนเดรคิง โอ้ แต่ก่อนอื่นพี่น่าจะไปโหเวลพุ่งอ่ะเนี่ยไม่มีคูณสองอยู่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเวลตันภายในวันเดียวนะ พี่ต้องทำอะไรแล้วกูลืมแล้วอ๋อใช่พี่จะไปต้องต้องไปจับสัตว์ เออแอปเปิลอ๋อใช่ฟาร์มไม่ต้องใช้แอปเปิล เนี่ยจริงๆสมัยเรียนเนี่ยพี่ก็ เคยคุยกับเพื่อนนะแบบว่าเพื่อนแม่งอยาก เลี้ยงม้าไงมันเป็นคนชอบ My Little Pony มากไม่อยากเลี้ยงม้าตัวเมีย สวัสดีครับนี่พี่บัวเองนะหนูๆ คือพี่อาจจะต้องตัดช่วงนี้ออกไป ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเออคือกูแบบลืมไปว่ากูอัดคลิปแล้วกูกูใส่สุดไปหน่อย พี่คิดว่า YouTube ไม่น่าจะให้พี่แบบว่าแซมทั้งหมดในเรื่องที่พี่จะแซมได้นะครับก็ เดี๋ยวตัดไปช่วงอื่นเลยแล้วกัน เฮ้ยมึงตีกูทำควยเลยเล่าน้องเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอวะ มึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอหนู กุ๊กกุ๊ก ไอ้เหี้ยกูเป็นเติร์ก Roblox ไอ้สัตว์ ปะ ไอ้เหี้ย เอ้ยเติร์ก Roblox เหรอเราอะไอ้เหี้ยเจอกูได้สัตว์ อือ มาดิหนู ไม่สนนะไอเอ็มหนูไม่สนไอ้เหี้ย มึง ตีกูเวลยังไม่เยอะเลย ไม่กูไม่ของสมใส่ด้วยซ้ำมีหนึ่งสอง skill ไอ้เหี้ย คิดว่ามึงจะแบบ โอ้ ไอ้เหี้ยพวกออกไอ้สัตว์ โอ้ อืมเจอกูเอ็มสแปมเอ็มวันดิหนู โดน โดนสแปมวันดิ เฮ้ย วันเลยจ้ะ โอ้ คุยอะไรเล่า โอเอสเหรอ โอ้โหเฮ้ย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 เอวไอสัตว์ ไอ้บ้ามึงแม่ง พวกเอวไม่พอไอ้มายิวพวกเอาอีกไอสัตว์กูแม่งหนึ่งหนึ่งอยู่ไอ้ได้เลยไอ้สัว เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูไปเรียกเพื่อนก่อน เออดีมันออกดีมันไอ้เหี้ยนี่ แม่งนี่ละคุณไอ้สาบเฮ้ยพวกกูหนึ่งหนึ่งอยู่เฮ้ยตีมันดีแล้วออกทำดีทำดีฆ่าไปครับ เฮ้ยมีคนตีอยู่อ้าวไอ้เหี้ยแม่งขอขอดูดหน่อยดิน้อง ไอ้เหี้ยออกเมื่อกี้ดีกว่า ขอหน่อยดิอือ โอ้ นอน โอ้โหไอ้เหี้ยพวกเหี้ยแม่งโดนคอมโบ เฮ้ยแม่งร้องด้วย เมียว พอดี เชี่ยออกมึงนอนนานจังวะอ๋อ ตื่นแล้วเหรอเชี่ยตายหาซะแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โหมึงจะโชกสแลมกูทำไมคนมีตั้งเยอะตั้งแยะไอ้สัส แม่งตีกูไอ้เหี้ย อืมกู กูหันไปที่แม่ออกด้วย โอ้ เออ เสร็จ ได้ อืม แมนเด็กด้วย ก็พูดตรงๆนะ RuneSlayer เป็นเกมที่ดีเลยนะ ตอนนี้แม่งก็มีคูณสอง เอ พี ให้แบบ เราฟาร์มอยู่ด้วย เนี่ย น้องๆเห็นหรือเปล่า หน้าอันนี้ มีบอสใหม่ level cap เป็นห้าสิบ มี rank ใหม่ อืม อันนี้ก็ อ๋อ มี มีเลเวลใหม่แบบ โอ้ ยิ่งสู้เยอะ มึงก็ยิ่งเก่งขึ้น ยิ่ง craft ของเยอะ ยิ่ง เก็บยาเยอะอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ฟอส อ๋อครับของได้ strength mining ได้ stamina harvest ได้ agi alchemy ได้ herb ได้สปิริต มี คลาสใหม่ คือซามูไร อืมซามูไรกับโอดาชิ แล้วก็เป็น subclass โอดาชิ โอเค แต่ห้าเดือน อย่างน้อยกูอยากให้มีสักสามคลาสอะ หรือไม่ก็ subclass อื่นๆก็ได้สักสามสี่ subclass ใหม่อะใน subclass ใหม่ก็ไม่มีรัว มีเผ่าใหม่ อืม กูลมี อะไร อีโวกูลกับ แอม พีบู แฟรี่เปลี่ยนเป็นเอ่อของ ใส่แล้ว ปะ ไม่ช่างมันแล้วกัน แล้วก็มี เอ่อ skill ใหม่ของ subclass เอออันนี้ดูโอเค แล้วก็มี เอฟ ทู เอฟ ทู พี ถ้าเกิดน้องๆไม่รู้นะครับ คือ Free to Play นั่นเอง ก็คือ แวมไพร์เป็น เผ่าสำหรับสายฟรีก็คือสุ่มสุ่มได้ฟรี แบบสร้างซอสใหม่ได้ น่าจะออกเหมือนแบบออกมนุษย์เอลฟ์แล้วมีแวมไพร์เพิ่มขึ้นมาแต่แวมไพร์ก็เสียคือ stat มันลดลงครึ่งหนึ่งหรือเคียสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดตอนกลางคืน เอาเชี่ยออกไอสัตว์เอากูที่เผลอไอ้เหี้ย มาดิ มาดิไอสัตว์ อือ วันดิวันดิวันดิหนูวันดิ หึ วันดิวันดิวันดิ หึวันดิเออไอเชี่ยกูลืมไป อือ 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 อ๋อถ้าเหี้ยนี่นะ อือ อืออือ เฮีย easy ไอ้ท้องเติร์ก Roblox เขาแบบเอาจริงอ่ะ โดนอ่ะ โดนกูดิกูวิ่งเข้าเข้า safe zone หน่อยนะเฮียเดี๋ยวมันตีกู สัตว์กูกำลังเปิด Discord อยู่เลย เนี่ยเราถึงไหนละ แล้วก็บวกหนึ่ง luck เหมือนเซราฟิม ไม่รู้เหมือนกันมันคือเผ่าอะไร มี quality of life change น้องคิดว่าไง กับเอ่อการรอห้าเดือน อย่างตรงพี่ไม่รู้เลยวะ กูไม่รู้เลยว่ะว่ายังไงวะ แค่ห้าเดือนนะ โอเคไหมได้แค่นี้แล้วแม่ง delay แล้ว delay อีก เห็นเหมือนเปิดตอนแรกอะพี่ไม่ได้ไม่ได้อยู่เปิดตอนแรกไงไม่แบบ bug กระจุยกระจายอะ แล้วก็แต่พี่รู้สึกโอ้แม่งเกมแม่งลื่นขึ้นเกมแม่งง่ายขึ้นมีบอส ไม่มี quest เยอะขึ้น something อะไรพวกนี้แหละ ไม่ที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือพี่ยื้อให้น้องๆอยู่คลิปคนครบแปดนาทีเฉย พี่ไปแล้วพี่ไปดูหนังโป๊ดีกว่า คือไม่เดี๋ยวอาจจะ อาจจะไปเล่น Rune Slayer หลังไมค์ต่อนี่แหละ อยากลองแบบช่วงเกมอะไรพวกเนี้ยว่าเออเป็นยังไงแล้วถึงไหนแล้ว กิล pvp อะไรเป็นยังไงบ้างเพราะเกมเนี้ยพี่ไม่เคย pvp เลยเล่นแต่ พี วี อี นะพี่คิดว่า เพราะพี่คิดว่ามันเป็นเกมใน พี วี อี ระบบ pvp มันกุ๊กแต่เห็นเขาบอกว่าเออ pvp มันก็แจ่มดีเหมือนกันนะแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอดู ก็ ไม่มีอะไรแล้วน้องๆขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ สมัครสมาชิกเข้ามากันด้วยนะครับแล้วทั้ง เฮ้ยเป็นไร เชี่ยเคยพูดอะไรไม่รู้ น้องๆนะครับจำไว้นะครับอย่านอนดึกนะน้องๆแม้น้องๆจะเป็นเหมือนพี่พูดไม่รู้เรื่อง เออพี่จะพูดอะไรต่อแล้วอ๋อใช่เออตอนนี้เหมือนพี่จะเริ่มไลฟ์ได้แล้วคอมมันไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะลองมาไลฟ์ดู อาจจะตอนไหนไม่บอกคิดดูอีกทีแล้วกัน แล้วก็ดูก่อนด้วยว่าจะไลฟ์อะไรดี เออพี่คงไม่อยากจะมาไลฟ์เกม เอ เอฟ เค Simulator จะแบบอะไรที่มันเร้าใจกระตุ้นอะดรีนาลีนหน่อยเดี๋ยวดูก่อน นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็พี่มี Discord เป็นของตัวเองน้องสามารถเข้ากันได้อ่าลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ สวัสดีผมบีโอเอเคบอมบีต้องขอลาไปไปละบ๊ายบายจุ๊บ